โอเคฮะทุกคน สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเล่น Line Rangers กันนะครับผม อันนี้เป็นคลิปแรกของช่องผมช่องนี้เลยนะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอคลิปด้วยการที่ว่า เราจะฟาร์มรอโคลาโบอีกประมาณ 2 วัน 2 วันใช่แหละมั้ง เราจะมาฟาร์มรอกัน ตอนนี้ผมฟาร์มไปได้เยอะพอสมควรนะ เยอะมากแบบ 3,000 วิ 3,000 รูบี้ เกียร์ผมก็มีแต่เกียร์ฟรียังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมสร้างมาตอน 1 ถึง 2 อาทิตย์ประมาณนั้น ของก็มีพอสมควรครับ เกียร์ก็มีนิดหน่อย ใช้คำว่าพอประทังชีวิตนะ โคลาโบมาผมจะเปิดให้ยับเลย แต่ว่าไม่ได้ยับขนาดนั้น <laughs> ก็เหลือแบบไม่บ้างเพราะว่าผมมีตั๋ว อยู่แล้วก็ อาจจะถ้า Ranger เอาตั๋วเปิดได้ก็ไปเน้นที่เกียร์นะครับ เอาตัวเทพเลย2ตัว กบผมก็มีแล้ว กบผมเตรียมไว้เยอะอยู่ มันแจกมาก็เลยเก็บไว้ก็ทำพูดไปงั้นแหละ โอเคนะฮะเราก็ตอนนี้มี15ตัว <laughs> แจกทั้งนั้น 15 ตัวนี้ก็ อีก5ตัวก็ไม่ ภาพในหัวผมก็คือจะได้จาก part นะครับ น่าจะได้จาก part ของ patch ที่ไม่ใช่ patch นะเป็นของ season หน้า แต่เดี๋ยวผมขอคำนวณก่อน ไม่ได้ละจากนี้น่าจะนานหน่อย น่าจะได้จากพวกภารกิจพิเศษนะครับ ภารกิจพิเศษแล้วก็ ภารกิจพิเศษน่าจะมีแจกอยู่แล้ว เช่นแบบ เลื่อนขั้นอะไรเงี้ยน่าจะมีแจกอ่ะ1ตัว2ตัว คิดซะว่า2ตัว เพราะว่า1ตัวที่ผมจะปั้น ให้มันเลื่อนเอ้ย2ตัวเพราะว่าจะเอา2ตัวเทพแล้วก็3ตัวจากตัวแจกฟรี3ละขาด2อีก2ตัวของผมก็คือมาจาก กาชาพอยต์ในเดือนหน้านั่นแหละ2วัน ตอนนี้ผมฟาร์มได้เยอะมาก stage หลักผมก็เล่นไปจะจบแล้ว โหแบบ เล่นมึงอีก แต่ก็ไม่ได้ขนาดเก็บ 100% หมดแล้วนะผมว่า หมดแล้ว เล่นมาถึงนี้ได้ก็เก่งละ ไปต่อไม่ไหวนะเดี๋ยวผมจะเล่นผมไม่มีเพื่อนที่จะผ่านได้ เพื่อนมีเยอะก็จริงนะครับผม แต่ผม ใช้ไปเยอะแล้วมันไม่ผ่าน เดี๋ยวผมจะมาหาเพื่อนที่จะไปเล่นให้ดูว่ามันยากมาก ตัวดีนะผมว่าแต่เกียร์ยังน่าจะผ่านยากครับ อันนี้เอ้ยลองดู ได้อยู่ได้อยู่ ใช่ไหมนี่ หยุดก่อน ไป ถ้าไม่ผ่านทำไงวะเนี่ย มาถึงก็พันไปเลยนะครับ พันแล้วก็แช่ไว้รอตัวเราเดินไปถึง ปล่อยเพื่อน ทีนี้ก็ยาวเลยรอกดอมตะอีกทีหนึ่ง กดให้ทันนะครับไม่งั้นตายหมู่นะครับผม ไม่ตีไม่เข้าเลยโว้ย กดอมตะโอเคทันอยู่ ไม่เข้าเลย ไอ้เวนเอ้ย ยากแล้ววิธีนี้ ไม่น่ารอดครับทุกคนไม่น่ารอด กดได้หมดเลยถ้วยเทม เละเทะครับ เพื่อนตำนานก้าวไม่อยู่ครับผมเพราะว่ามันโหดมากเดี๋ยวรอได้ตัวโคลาโบก่อนน่าจะเล่นผ่านได้ ลองยื้อๆไปก่อนเดียวเผื่อรอดเผื่อรอดเฮ้ย ยื้อไว้ก่อนทุกคน ปล่อยคนที่นักเรียนไปยืนค้ำไว้ก่อนน่าจะผ่านได้อยู่นานๆนี้ เรา ให้จระเข้ออกมาบัฟยิงพื้นที่ให้ไก่กุ๊กกุ๊กเรายิง อันนี้จริงนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เอเลนสวย เพื่อนแบกครับทุกคน อันนี้เพื่อนแบกไม่เกี่ยวกับผมเลย เดี๋ยวจะไปเล่นด่านต่อไปให้ดู จะมีเพื่อนที่ไหวไหมเนาะ ผมว่าไม่พอนะ2ตัวเป็นไหวพริบด้วยไม่พอไม่พอ อันนี้ไม่ได้ มันเสี่ยงเกิน ถ้าจัดไว้3ตัวเนี่ยน่าสน อันนี้ก็ มีนุยาชะ มีโทวะ มีบาวล็อกเฮ้ยน่าสนใจ ปล่อย ผมอยากเล่นให้ไปถึง444มากเลย แต่ว่ามันไม่ถึงให้ดิ เพื่อนดีครับทุกคน ไปครับทุกคน จะรอดไหมเนี่ย เอ็นดูตัวเอง เฮ้ยได้สวย ทำไมมันผ่านง่ายจังวะ <laughs> เฮ้ยทำไมพอมาอัดคลิปแล้วมันผ่านมาเลยว่ามันมีบัฟวะ ไม่รู้ดิ เอาแล้ว อาจจะผ่านได้ง่ายๆนะครับ ขอจัดเฮ้ยทำไมรูปมันแปลกๆนะ <laughs> เราจะไม่สนใจ เอาใช้ดูเผื่ออาจจะเก่ง <laughs> ไม่เขาเก่งอยู่แหละแต่เผื่ออาจจะผ่าน มาถึงพัดเลยนะครับ พัดเราแช่ไปเลย อย่าให้ตัวหน้าเราตาย จงไป มีโทวะลงมาไหม มองไม่ทัน ไม่มี ชิบหายละ โทวะไม่มีชิบหายละ ถ้ามีโทวะมันยังข้ามไปตีป้อมให้ได้นะ แถวบ้านเรียกไม่น่ารอดครับทุกคน ออกเลย ถ้าแบบไอเทมเราหมดแล้วป้อมยังไม่เกินครึ่งหลอดนี่อย่าไปเสี่ยง สู้ไม่ได้ โอเค PVP ผมเล่น ผมดันทุลังไปถึงท้อง3มาได้แล้วก็แค่นั้นแหละ ตั้งรับสู้ใครไม่ได้เลย <laughs> แต่พิเศษเดือนนี้ดีหน่อยนะครับ มีด่านขนนกเลยเยอะ อาจจะไปฟาร์มเดือนหน้าได้สบาย แต่ผมยังไม่ฟาร์มเดี๋ยวผมจะฟาร์มทีหลัง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เวลไป Master 22 เอ้ย ทุย Ultra 22 โอ้ เดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีว่า เป็นยังไงบ้าง ตัวกาชาก็ มีนี่ 98 ตีไปสักประมาณ100กว่า เพราะว่าน่าจะมีที่อันนี้ด้วย มีที่นี่แหละ 7 วัน Seven Day Festival น่าจะมีจากนี้อีก 10 ใบ 10 ใบเป็น 108 ใบ 108 ใบ แล้วก็จากไหนวะ ถ้ามันไม่ลงตัวจริงๆครับ <laughs> ผมก็จะเอาร้านคาคิวเลต <laughs> เนี่ย ผมก็จะมาแลกเปลี่ยนเอา อ้าว มันอยู่ในกิวเหรอวะ จริง ก็จะมาแลกจากนี้ไป ชีวิตสุดรันทดจริงๆเลย <laughs> โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่นี้แหละ เอ้ยเหลืออีกอย่างหนึ่ง ห้องทดลอง มีแค่นี้ครับ ผมอัพแค่ห้องแปรรูปไว้ ไม่มีอะไร ห้องคริสตัลก็ ไม่ได้ อยู่ ไม่ถึงฝั่งฝัน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วย กดติดตามด้วยนะ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย บ๊ายบาย